เอาสิ วันนี้คือมากับแม่
เลี้ยงหมีมั้ง
คนเยอะมาก
นั่นคันขาวนั่นก็นั่น
ไม่เอาเอาคันนี้เนี่ยแหละ แม่ปั่นนะหนูไม่ปั่น แต่หนูซ้อน คือมาเช่าจักรยานเพื่อที่จะไปปั่น แต่คือฉันจะให้แม่ปั่นเพราะว่าฉันจะไม่ปั่นนะฉันเมื่อย คือแบบ
ระวัง เดินระวังแล้วกันลูก
น้ำแบบช่วงนี้คือหน้าฝนอะ
อ่าเดินได้ไหม
ฝนตกน้ำผักได้ได้ได้
ไปทางไหนจะไปทางไหนอ่ะ
ไปอย่างนี้ก่อนก็ได้ เอาแม่ปั่นดิ ขึ้นแล้วนะ
เออ
อือ
เก่งเปื้อนบ้างสีขาวด้วย
เออ เอาไป <laughs>
เออพอได้อยู่พอได้เบาๆหน่อย ก็บอกอยู่ที่ถ้าหนักๆแม่ไม่ไหว ไปไม่ไหว เออ ชีวิตมันมีอิสระ
เนี่ย นี่แม่มองกล้อง
ฮะ <laughs> เขินเขินว่าคนไม่เคยเข้ากล้องได้ วันนี้ทรงนี้สวยป่ะ นั่งตรงตัวเมื่อกี้เออ แถวนี้ดีกว่า ตรงนี้ แถวนี้ทรง
เอาเหอะปั่นเหมือนกัน คนเยอะมาก มาปั่นรอบสองแล้วน่ะ รอบที่แล้วก็มา ของกินก็คือเยอะ
แล้วมองทาง คนนี้ไปกินป่ะ ลูกมาเว้ย ความสุข เนี่ย จักรยานตรงเก่าๆ ไปนู้นเนาะ ไปนู้นหรือจะไปทางนู้น
ใช่ไปทางนู้นก็ได้
ไป
อ่ะ
เนี่ยเออตรงอย่างนี้น่าจะ พวกที่ให้เช่าจักรยานก็มีรายได้ดีเห็นไหม มีเงินแบบมีหมุนมีจ่าย นี่เศรษฐกิจอย่างเงี้ยคนมันหาเงินกันยาก
ว่าวด้วย
ค่อยไปนะไม่ได้รีบร้อนนะปวดขา
หนูจะไปเวียนเทียนที่วัดอีก
โอ้โห แม่คงไม่ไปนะ
เราไปด้วยกันนี่หนูอยากจะไปหาของกินที่วัด
มาป้าได้แหละป้าก็ไปไปไหนก็ไปกันไป ไปไหนก็ไปไป หนักเลยพอมาตรงนี้ปล่อยในรถวิ่งเลยนะก้าวดูดิ นี่ นี่
ทางอันนี้หรือเปล่า
เออแล้วมันวิ่งยังไง
มันไหลลงไง
เขามาเข้าเขามาจอดรถ ให้ดูดิ
เอากล้องไม่โฟกัส
ไหลเองก้าวมันหนักเลยเนี่ย
กล้องไม่โฟกัส
นั่งโซนนี้ก็ดีนะมีนะมันก็วิวเลย มันไม่น่ามา หนักแล้วปั่นหนักแล้วเมื่อกี้ยังปั่นเบาเลย <laughs> โอ้ตรงนี้มีที่นั่งรถยนต์มาจอดก็นั่งได้ดูอะไรอะไรนี่ตรงนี้ก็บรรยากาศดีว่ะ เพราะว่าเนี่ยมันมอง น้ำสวย สวยสวย จอดนั่งเล่นไหมแถวนี้ บรรยากาศดีว่ะ
เห็นวิวภูเขาด้วย
เหรอ
ฟ้าเปิดคือแบบ
อืมเห็นแล้ว
เห็นปะ
เห็นแล้ว ไปถึงสวนปั่นไหม พอดีถึงสวนปั่นแล้วก็ปั่นกลับก็โอเคเนาะชั่วโมงพอดีนะ
อืม ไม่ถึงหรอก
ลองลองไป
มีจระเข้ด้วย สวัสดีครับ จระเข้ จราจร อันนี้คือ บี เอ็ม เอ็ม
อืม นี่คืออะไร ห้องน้ำเหรอ เนี่ย
เออห้องน้ำมั้ง เอากล้องไม่โฟกัสดิ
ของเด็ก ตรงนี้ตรงนี้ดีกว่า
เอาละค่ะมันก็วันที่สามแล้วนะที่อยู่พิจิตรก็คือตอนนี้จะไปกินอะไรนะแม่ ไปกินก๋วยเตี๋ยว คือหิว บอกว่า ฝนจะตกอีกแล้วคือมืดมาอีกแล้ว หมวกกันน็อกก็ไม่ใช่ อะไรอ่ะ ใช่หรอ จ้า กิน แคบหมู ต่อไปก็ไปซื้อตั๋ว ตั๋วเครื่องบิน ฝนตกมานะ ไวมากพรุ่งนี้กลับแล้ว
หมูแผ่นหมดแล้วเหรอ
เป็นไงแม่อร่อยไหม คนเยอะมาก คือคนเยอะมาก
หมูมันแล้ว เดี๋ยวกินนี้ก่อน กินนี้หมดก่อนก็ไปเอาหมู สไลด์อ่ะ
คือฉันก็คือหน้าแบบเอือดมาก
กินอันนี้ให้หมดก่อน
อ่อม คือกินจนแบบว่า คือ อิ่มแล้วอะ คือมาตั้งแต่ห้าโมง
อิ่มอะไรไม่กินอะไรเลยอิ่ม นาน แต่ปลาไปกี่ลูกอะ
สองสามลูกมั้ง ก็อิ่มอะ เออ
หมูนิดเดียว
กินแล้วฟัน
แต่ปลาเอาสองสามลูก
มันเหล็กมันอันเนี้ยเหล็กมันรูด
อ๋อ
เป็นไงบ้าง มากับใครอะ อ๋อ เดี๋ยวมาไปสั่งของ
วันน้องเอาไปลง ยูทูบ ร้านบ๊ายบายดิ
vlog vlog สามวันเนาะ vlog week vlog week ไปละ คือน่ากินมาก อ่ะ เอาไป ก็คือ ฝนจะตกลมแรงมาก และแล้วฝนก็ตกค่ะ ฝนตกค่ะ กลับบ้านแล้วนะ บ๊ายบาย
กลับแล้วเหรอ
อิ่มแล้วจ่ายเงินแล้ว รอกลับฝนตกพอดี
บาย
บาย เจอกันค่ะรอบหน้า อ่ะ อ่ะ อ่ะ
สนใจอยู่กลุ่มอยู่นั่นแหละ
ไปแล้วกลับบ้านแล้ว บ๊ายบายสาว เปียก
คุณมาไง มาก็ใครอ่ะ
ไปค่ะ เปียกฝนค่ะเปียกฝนค่ะ อีดอก เปียกฝน
ใส่ย้อนสอนตรงนี้แล้ว
อุ้ยขับไปอันนู้นเถอะ ไปตรงนู้นเถอะ เปียกฝนกลับบ้านค่ะ โอ๊ย ไปก็ คือตอนไปกับตอนกลับก็คือสภาพแบบนี้เลย เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนนะคะทุกคนก็ วันที่สามก็จบลงแค่นี้แหละ ไม่มีอะไรมาก ก็ประมาณนี้แหละ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้ก็คือ